เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชานะครับผม part สองโอ้โหคือแบบ มาขนาดนี้ เปิดแน่นอนโกจิต้าไม่รู้ล่ะกูเปิดโกจิต้านะครับโอเมก้าเชลอนมันไปทางสายแบบ อ่า all rounder ไปหน่อยนี่ครับไม่ต้องถูกไม่ค่อยถูกใจเลยนะครับแต่โหอันนี้บอกจริงว่าโกจิต้า ของมันต้องมีแต่แม่เจ้าเอ๋ย เออแม่งเหรียญ <laughs> เหรียญเขียวด้วยผมบอกเลยว่าตู้นี้แม่งอาถรรพ์อย่างเยอะ นะครับผมเนาะคงไม่ถูกใจใครหลายคนนะครับมีตัวที่ใช้ได้อยู่ก็มีนะเนี่ยมีโกคูสี่นี่ผมบอกเลยว่าทีเด็ดเลยเพราะว่าได้โกจิต้ามาก็ถ้าถือว่าได้ตัวก็ดีนะครับผมตัวอื่นเหรอ เฮ้ยโอเมก้าเชลอนตัวนี้ผมยังไม่มีนะถือว่าโอเคแต่แบบโอ้โห เห็นแต่ละตัวแล้ววูบเลยครับเพื่อนดูดิโอ้โหยิ่งไอ้ทั้งนี้นะไม่ยังหลอนเลยเพื่อนเสียวเหลือเกินขอร้องโกจิต้าเท่านั้นครับ โกจิต้าเออมาเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้เราใส่กระหน่ำนะครับต้องได้นะครับเก้าร้อยเมล็ดขอหย่อนเก้าร้อยเมล็ดก่อนไม่รู้ได้ไหมแต่ มันต้องมาแล้วนะครับไปเราลุยกันเลย let's go มันติแรกดูนะครับว่าจะได้หรือไม่ เฮ้ยโกคู จี ที เหรอ เออเฮ้ย อ๋อไม่โกคู จี ที เหรอกูเพิ่งรู้นะเนี่ย เอ๊ะ เออมาถึงก็ดวงดีเลยนะครับ โอ้โกคู จี ที อย่างนั้นนะหรือ มาครับเออเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนกิมมิคใช่ไหม ถือว่าเอาเรื่องเมื่อกี้น่าจะการันตีป่ะเพราะว่า มาหมดเลยนะครับทั้งปลังทั้งทรังนะครับผมมาแบบ จี ที แบบ all rounder เลยเมื่อกี้เออมาลุ้นก็ได้ลุ้นอันนี้ผมบอกเลยว่าได้ลุ้น โอ้โห LR สองสาวครับที่ต้องบอกว่า เปิดไปรอซูเปอร์ อี ซี เอ ละกันนะครับผมสะเทือนใจนะครับ เฮ้ย ไม่เอา แม่งมีตัวหลังตู้เยอะจังวะ <laughs> โกจิต้าอย่างเดียวขอร้องออกมาเลยโกจิต้า โกจิต้าเท่านั้น ปังกับโกฮัง ไป เออ เมื่อกี้อุตส่าห์แบบนึกว่าได้แล้วนะครับไม่ได้นะครับบอกให้ตายเธอโรบินเอาดิ กระจกแตกไปหนึ่งทีละกัน ยังไง ยังไงขอเหอะไม่อยากเก็บตัวเยอะ จะได้เก็บเพชรไปเปิดตู้โอเมก้าเชนลอนนะครับออกมาเลยได้ไหม คือเพชรผมแม่งแบบ ไอ้เยอะก็เยอะแหละแต่เราก็อยากจะประหยัดไงอ่ะเฮ้ยนี่ อี ซี เอ ไอ้นี่ อี ซี เอ โอเคเดี๋ยวลุ้น อี ซี เอ ตอนนี้ อี ซี เอ เออมีตัว อี ซี เอ เว้ย ตอนนี้ผมมีสี่สิบเหรียญแล้วใช่ป่ะเอ้ยมัน อุ้ยอ๋อมันเนี่ยมัน convert ได้เพื่อนเดี๋ยวผมคง convert มาหมดแหละเออเอาเป็นว่ากูใส่ต่อก่อนเลยละกัน นะครับผมไปต่อเนื่องเลยเฮ้ยโอ้โหเกือบกดพลาดไปโกจิต้าออกเลยแล้ว พอแล้วร้อยห้าสิบเมตรรอรอไปเออ ขอรอหน่อยไปเร็วออกเลยลูกออกเลย เออออกมาเลย ออกมาเลย เฮ้ย อันนี้คือ ได้ใช่ไหมเพราะว่าสามพ่อลูกในตำนานไปครับผม สามพ่อลูกนั่นไงสามพ่อ เฮ้ยมันได้มาได้ได้อยู่ได้ลุ้นได้ลุ้นอันนี้ได้ลุ้นเออพอเก่งกี้ เฮ้ยบอกโบลี่กูตกใจอะไรเนี่ยแม่ง เฮ้ยได้ลุ้นโอ้กูมา ไซย่าสี่ ไซย่าสี่ ต้องมาแล้วไหมล่ะ ไซย่าสี่ขอร้องมาเลย อากือเอ้ยไอ้นี่อีเซียครับไม่เอาอย่าเพิ่งกูไม่รอมึง มาแล้ว มาแล้ว เอ้ยเร็วมาแล้ว เออ อะไรครับเนี่ยให้อะไรกูมาเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ อะไรอ่ะสาม เอ เอส อาร์ หรอ What the fuck <laughs> อะไรครับนี่ อะไรของมึงครับนี่ลุงพันธุ์ดีๆดิเอาดีๆร้อยห้าสิบเลตแล้วนะ เอาดีๆหน่อยดิโอ้ทั้งมาคนเดียวเหรอไม่มาพอออกมาด้วยล่ะเฮ้ย ได้ลุ้นอันนี้ได้ลุ้นได้ลุ้นเปล่าวะแม่งไม่น่าจะได้ลุ้นเอ้ย โกคูเด็กอีกแล้ว ยังไง ได้ลุ้นแหละได้ลุ้น ถือว่าทั้งมาได้ลุ้น ได้ลุ้นหรือเปล่าได้ลุ้นครับ โกคูซีว่าจะกูถุย โกจิตะ โกจิตะ มาดีเร็ว เร็ว อะกือแตก <laughs> เรียบร้อยนิ่งเลยนะร้อยห้าสิบเมล็ดไปแล้วครับยังคงว่างเปล่าคือตู้นี้ผมบอกเลยว่าแม่งอาถรรพ์จะจัดนะครับแม่ง come on เนี่ยมันชูนิ้วมาแล้ว come on เนี่ย come on เพชรกูไปหมดเลยเนี่ยไป มึง come on เม็ดกูหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วอันนี้คือได้ลุ้นนะครับแต่จะได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ อันนี้คือมาตาม rotation เลยนะเพราะว่าเป็น จี ที Combo ครับเอออันนี้ได้ลุ้นบอกเลยนี่ได้ลุ้น ไปดี เออโหต้องมาแล้วจังหวะนี้ ขอร้องเถอะปิดตู้ เฮ้ยโอ้โห แม่งเอ้ย ขอร้องปิดตู้เร็ว จบเลยจบไป เออ โอ้ป่าเบครับผมเออ เออแม่งตู้ แอล อาร์ เยอะจัดเลยเพื่อน มันเยอะเกิน เอ้ย โอ้ย ว้า เอ้ยถือว่าโอเคหืมโอเคก็ถือว่าได้ตัวใหม่นะให้อภัยเพราะฉะนั้นเหมือนดวงกำลังมาเพื่อนไปต่อเนื่องเลยเร็ว โกจิต้ามาเร็ว เร็วขอร้องเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเบจิต้ามาด้วยมีอะไรปะ เบจิต้ามึงยังไง ยังไงเบจิต้า อ้าวไม่มีอะไรครับผมเบจิต้าบอก what the หืมเบจิต้ามึงมาทำไมเนี่ย เฮ้ยจกแตก จกแตกทีไหม เบจิต้าครับแต่ว่าโอเมก้าเชลอนตัวใหม่มาแล้วถือว่าประสบความสำเร็จไปแล้วครับหนึ่งตัว แต่ก็ยังคงต้องการ โคจิต้าสี่เหมือนเดิม อาการมันเป็นยังไงไม่รู้ เมื่อไหร่จะมาวะ เออเรียบร้อยครับ โอ้โหจะสามร้อยแล้วใช่ป่ะอีกนิดนึงจะสามร้อยแล้วครับมาสามร้อยแล้วนะครับ ยังคงนิ่งอยู่นะครับผมเฮ้ยมาแบบเดินเลยว่า ทั้งป่าเบยังไงวะเฮ้ยป่าเบมึงมีอะไรกับโกคูไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ อันนี้โกคูมือเหรอ <laughs> เฮ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอเบจิต้า มึงไม่มีอะไรกับโกคูเลยเหรอไม่ฟงไม่ฟิวชั่นเลยเลยเหรอ เออโอ้โหมันนิ่งเกินไปอ่ะ ผมมองนะป่าเบมันนิ่งเกินไปครับ โอ้โหยังตึงเลยสามร้อยเมล็ดครับว่างเปล่า ไม่ว่างเปล่าแหละเพราะว่าได้โอเมก้าเชนรอน แอล อาร์ มาตัวหนึ่ง โอเคครับมาลุ้นครับ rotation ฟรีโลฟรียังไงได้เลยหรือเปล่า โอ้ดูว่าดูเฮ้ย เบจิต้าแก เบจิต้าหน่อยเว้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยมาว่ะรอบนี้มาเพื่อนฟิวชั่นอ่ะเกือ เอาดี ได้ลุ้นครับอันนี้ได้ลุ้นการันตีหน้าตู้ นะครับกูขอละ โกจิต้ามาปิดเกมหน่อยเร็ว เร็วขอร้องจบเลย จบเลยจบเลย จบเลยขอร้อง ได้ไหม โกจิต้าได้ไหม โอ้ยเป็นโกหังครับผมโอ้โหอย่างเซ็งเลยโกหังการันตีหน้าตู้จริงๆครับ เฉียวไปเฉียวมาเนี่ยโอ้โหโอ้โหมึงไม่ให้โกคูกูไอ้ ไม่ให้โกจิต้ากูวะ เออแม่งเอ้ย มาสองตัวเลยมันตีนี้ยังเถื่อนครับก็ โอ้ยกูขอกูขอโกจิต้าไม่ใช่โกหังเฉียวแล้วนะ อย่างเศร้าเลยครับเพ่งโห อุตส่าห์เบิ้ลนะครับผมอย่างเซ็งเลย โอเคครับมาต่อเนื่องกันเลยนะเฮ้ยเมื่อไหร่ละเนี่ย โอ้เมื่อกี้คือคือถ้าเป็นโกจิต้าสองตัวนะ โอ้ย มาสักทีเถอะเร็ว มาสักทีเถอะเล่นกูหมดตัวเลยไปเลยเฮ้ยใช่ปะ บูกับบูบูผมว่ามันมาเว้ยผมว่า rotation เมื่อกี้คือใช่ นั่นงาบอกแล้วเมอแบบนี้เมอแบบนี้แน่นอนครับ อือมันเหมือนเมอไม่สุดครับ เฮ้ยผมว่าใช่เมื่อกี้ผมว่ามันคือตำนานเมื่อกี้เออมันมันมีความเกี่ยวข้องกันเว้ยกูเพ้อก่อนช่วงนี้กูเพ้อแหลก <laughs> ขอร้องเออริวไม่อยากเปลืองเพชรเยอะเก้าร้อยเมล็ดมึงจะเอากูหมดเลยเหรอ อยากการันตีนะกูขอร้องให้กูเก็บไปเปิดโอเมก้าเจนรอนบ้าง ริว โกจิต้าโกจิต้า โกจิต้าเลยนะครับผมโอ้โห ไปกันต่อ โอ้โหอย่างเศร้าครับต้องบอกว่า มันเล่นผมแบบหนักเลยว่ะเพื่อน <laughs> คือมันเล่นผมหนักเลยว่ะ รอบนี้เล่นหนักครับ เออคือแบบไม่มีวี่แววนะมีแค่มันตินะคือแต่ออกมาเป็นโกฮังสองตัวเลยครับมาเป็นโกจิต้าก็ไม่ได้นะครับ เออถ้าเป็นโกจิต้าตัวนี้คือจะกราบงามๆเลยครับเมื่อกี้ แม่ สุดว่ะของใส่โดนสุดแน่เลยว่ะ แม่งเอ้ยเอาเพชรกูเอาเพชรกูหมดแน่นอนทรงนี้เพื่อน โกจิต้าไปไหนจะลูกมาสักทีหลิวหลิวหลิวจะร้อยห้าสิบเมตรแล้วนะเอ้ย หืม สักทีเหอะ ท่านเอ้ยมาอีกแล้ว สามเกินเพื่อน สามเกินมาวะการันตีหน้าตู้ครับ ได้ตัวอะไรมาลุ้นกัน สามเอ้ยกูขอร้องเถอะออกเลยเร็ว จะได้ไปต่อตัวอื่นไม่ใช่หรอก จะได้ไปต่อโอเมก้า ขอเลยได้ปะจบจบไปเลย เออจบจบไปเลย จบจบไปเลยไป จบจบไปเลย จบไหม จบไหมครับคุยลินชี้หน้า จบไหมโอ้โห อี ซี เอ ครับผม อี ซี เอ ดาวลุ้งไม่รู้จะลุ้งยังไงแล้วครับเฮ้ยอันนี้แหละมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์กระดิ่งนิ้วมาเออ โอ้โหนี่กูมาขนาดนี้ มึงต้องกด ต้องกดโอเมก้าแล้วไหมโอ้โหมาขนาดนี้ครับ โอ้โหสองตัวแล้ว ชาโดดากอนบังเกิด จี ที Hero บังเกิด ป่าเบยังไงป่าเบฟิวชั่นไหม ป่าเบบอกกูไม่ฟงไม่ฟิวอะไรทั้งสิ้นครับผม <laughs> กระจกแตกครับ ป่าเบกูไม่ฟิวอะไรเลยครับมาแบบนิ่งๆเนียนๆนะครับโอ้ยังตึงเลย เล่นกูหมดเลยติ เออ เล่นกูหมดเลยปะเนี่ย โอ้โหมาพัง part สองอย่างนั้นเหรอเนี่ย เออโอ้ไปกันต่อครับโอ้ยตายแล้ว คือต้องบอกว่ามันมันโอเคนะตอนแรกๆอ่ะ <laughs> ออกเลยได้ไหมเนี่ย มามึงมีอะไรมั้งเนี่ยสองตัวเนี้ย สองตัวนี้มีอะไรเขาไหม เออสองตัวนี้มีอะไรเขาไหม ไม่มีนะครับยังคงไม่มีนะครับ เออมีอะไรเขาไหมสองคนเนี้ย มีอะไรบ้างไหมมีอะไรมาโชว์ไหม มีอะไรมาโชว์ไหม เออคือเราต้องบอกว่า โอ้โหมีนี่ไงมีนี่ไง คือต้องบอกว่าผมน่าจะได้จะได้น่าจะได้แค่การันตีตัวเดียวปะ คือไม่ได้มีเพียงพอสำหรับสองการันตีนะครับ ถ้าเกิด ไม่ได้ก็ไม่รอดแล้วอะ เออ โอ้โห เอาสุดว่ะ เอาสุดว่าเบจิต้ายังไง เบจิต้าเอาหน่อยมะเบจิต้าขอร้องฟิวชั่น ฟิวชั่นเออ มาดิ เฮ้ย แม่ง แม่งไม่เหมือนกันเว้ย เอาละแม่ง แม่งแอนิเมชันไม่เหมือนว่าแสดงว่าอันนี้มัน ยังไงเนี่ย ขอร้องเถอะ มันก็อยู่ที่ดวงอยู่ดีป่ะ อะคือโกหังมาทำไม โอ้โห จบแล้วครับ มาเร็วด้วย มาแล้วกูไม่ได้ลุ้นเลย อือหือ มาเร็ว เอา อี ซี เอ ก็โอเด โอ้โห มาแบบไม่ได้ลุ้นเลย อะกือ ไปหมั่นไส้ว่ะทำไมนะมันออกยากออกเย็นอย่างนี้ เฮ้ย ไอ มันมีมันมีโกเทนกับโกฮังมันช่วยอะไรได้ไหม เออ มันมีโกเทนกับโกฮังเนี่ยมันช่วยอะไรได้ไหมถามแค่นี้ กระจกแตกโกคูขอบอลเกงกิ มึงส่งโกจิต้ามาสิริว อัญเชิญมังกรมาพร้อมโกจิต้าที เฮ้ยมังกรมาเยอะไปแล้ว เฮ้ยยังไง ยังไง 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 เฮ้ยขอร้องกูขอร้องพอแล้วพอแล้ว โอ้โหสุดเกิน อะไรครับนี่ โอ้ตายแล้ว โอ้ <laughs> แอล อาร์ มาเยอะจริงครับ แต่มาแบบไม่ได้เฮ่อะไรเลยครับผมโอ้เอาสุดว่ะ แม่งเอาสุดว่ะสงสัยแม่งเฮ้ยโอ้คอมโบปิดท้าย มาเลยได้ไหมอะ ท่านเซนโอไม่มาเลยวะรอบเนี้ย ท่านเซนโอกูหายเลย <laughs> คือท่านเซนโอหายไปเลยเพื่อนท่านเซนโอคือหายไปจากระบบเลยอะ จบเลยได้ไหมอะขอร้องเออจะไปเปิดโอเมก้าแล้ว ขอร้อง ขอร้องอะคือโอ้โหเบจิต้ากูตกใจโกจิตะ โกจิตะ ยังไง มา มาเร็ว เอาโถหรือว่าจะเฟสมา โอ้ แอล อาร์ ดึกดำพันคือตู้แม่งตู้แม่งหลอนจริงเพื่อนเออเอาไม่ไหวแล้วตอนนี้ <laughs> อาการไม่ไหวแล้ว มามาต่อกันเลยครับผมโดนไปหกร้อยเมล็ดแล้วนะครับผมไม่สามารถที่จะพาพี่โกจิต้าออกมาได้นะครับก็ต่อเนื่องกันไปครับมาดูว่าเก้าร้อยเมล็ดกูจะรอดไหมเนี่ยถามจริงๆให้ตายเถอะโรบิน ออกเลยเถอะวะ มันจะต้องถึงเก้าร้อยเลยหรือไง มึงจะดูดเพชรกูหมดเลยปะเนี่ย คือผมก็ไม่มั่นใจนะว่า วอการันตีด้วยหรือเปล่านะออกเถิด <laughs> ออกเถิดเพื่อน ขอร้องอย่าให้มันต้องหมดตัวเลย ขอร้อง อย่าให้มันต้องหมดตัวเลยได้ไหม ได้ไหมขอร้องโกจิต้าไปไหน โอ้โหโกจิต้าแม่งเล่นผมสุดจริงๆเออ โอ้ยเนี่ยออกมาเยอะจริงนะหน้าตู้แต่แบบ มันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการครับแล้วคือแม่งออกมาเยอะอย่างเงี้ยผมก็อยากได้โอเมก้าแหละ คือแม่งลูกทีมแม่งมาแล้วเพื่อน ไอ้เจ้าของตัวมันไม่มา <laughs> นี่ได้สามตัวแล้วนะ นี่ดูเฮ้ย อยากเล่นเลยนะโอเมก้าเจนรอนเนี่ยขอร้องโกจิต้ามึงมาก่อนเร็ว มันต้องถึงสามร้อยเลยเหรอเออเออมันต้องถึงเก้าร้อยเลยปะเนี่ยเบจิต้าโกฮัง เบจิต้าเอาหน่อยเบจิต้าขอร้องเอาหน่อยเบจิต้า เอาหน่อยนะเอาหน่อยนะ <laughs> ไม่ได้ลุ้นเลยครับ เออ เบจิต้า ไม่ได้ลุ้นเลยครับผม โอ้โห ผมว่าแม่งเล่นสุดว่ะตู้แรกผมอาจจะดวงดีไปไง ตู้นี้แม่งเลยเล่นผมคืนเลย โอ้โหจริงผมก็ มึงจะเอากูสุดเลยเหรอมึงจะเอามึงจำมันมันจะเล่นผมแบบโกคูปะ เฮ้ยอย่านะ มันจะโหดเกินไปแล้วถ้าเล่นผมเล่นผมแบบนั้นน่ะ เออรีดวงก่อนรีดวงรีดวงเออไป โอเคแล้ว เริ่มเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว เฮ้ยหนูปัง เฮ้ยมันมีอะไรไหม มันสามารถมี rotation อะไรพิเศษได้ไหมแต่ไม่น่าใช่นะครับ หนูปังช่วยลูกด้วยเอ้ยหนูปังช่วยหน่อยหนูปัง พาโกจิต้ามาหน่อยเร็ว หนูปังหนูปังมีจริงใช่ไหมเอาหน่อยหนูปังเอาโกจิต้ามามาด้วยเร็ว รู้สึกแบบแห้งแปลกๆ <laughs> เออรู้สึกแบบมันเกินไปแล้ว อุ้ยอีเซ เออเรียบร้อย โลฟรีไป เก้าร้อยเพื่อนสงสัยถึงว่ะ <laughs> เออมีเกินเว้ย <laughs> เผลอเผลอมีเกิน เฮ้ยเอาว่ะขอร้องเลยจบเลย การันตีหน้าตู้อ่ะกูขอร้องจบเลยได้ปะ จบไปเหอะนะจบเลยพอแล้ว พอแล้วลุงพันธุ์กูหลอนไอ้นี่แล้วเนี่ยพอแล้ว ขอร้องพอแล้ว เห็นใจกันหน่อย ใจคอจะเอาถึงเก้าร้อยเลยหรอ เห็น ไม่ไม่ใช่เว้ยกูตกใจ เห็นใจกันหน่อย พอแล้ว พอแล้วลุงบัน ขอร้องพอแล้ว เฮ้ย อากือ โอ้สะเทือนใจครับ มาร้อยห้าสิบครับโอ้โหแม่งเก้าร้อยจริงว่ะ เอาสุดว่ะ ลุงพันแม่งเอาสุดเพื่อนๆบอกเออใจเย็นนะนอนใจเย็นนะจะเอาหมดเลยเหรอ หมดตูดเลยดิเออเอากูหมดตูดเลยดิ โอ้โห เงากูหมดเลยเหรอ เฮ้ย ใจเย็นนะ <laughs> ไม่เหลืออะไรเลย การันตีนี่กูต้องกดเท่าไหร่เนี่ย แม่งเล่นกูแล้วล่ะ ลุงบันแม่งใส่ผมยับเลยตอนนี้ โอ้โห เนี่ยผมไม่ชอบตู้เขียวก็เพราะงี้แหละ คือแม่งกระจายความเสี่ยงได้โหดมาก ยิงนะไอ้ตู้เขียวเนี่ย LR มันเยอะครับ ต้องบอกวันนี้ LR มันเยอะ เออคือ ไปต่อเนื่องเลยครับ LR แม่งเยอะจัดครับ โอ้โห ทรังกับเบจิต้าครับ ฟิวชั่นอีกทีได้ไหม ไม่ได้แล้วครับ ป่ายเบบอกไม่ได้วะ รอบนี้ไม่มาจริงๆ เออ เอาทั้งมาแล้วครับ ฟิวชั่นไม่ได้ โอ้โห คือมันเก่งสุดๆอะโกไอโกจิต้า แม่งยังไงก็ต้องเอาอะคงก็ต้องเปิดต่อกันเหมือน <laughs> กูจะร้องไห้ <laughs> ไม่มีวิแววเลย มันไม่มีอาการเลยครับว่ามันจะมา อือหือ เฮ้ย เอาเลยเหรอ เอากันขนาดนี้เลย เพชรเยอะไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพชรเยอะก็น่าจะล็อกลงมาน่าจะตึ๊ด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 ไอ้นี่เพชรเยอะเตรียมตัว เตรียมตัวดูดเพชรมันเลยละกัน ลุงบานมันใส่ไหมกูจริงปะเนี่ย ท่านวงท่านวิทย์ท่านบิวช่วยก็ได้นะครับ เออ เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ช่วยผมหน่อยเร็ว ขอร้องจบเถอะ แม่งฟิวชั่นสามรอบเลยไม่ออกสักตัวเลย ขอร้องจบเถอะ จบได้แล้ว เออ เอ้ย โอ้โห ไม่จบครับ กูจบเองเลยละกัน เออ จบไหม ไม่จบ กูจบเองครับ คนเปิดจบเองกันเพื่อน เออ เจ็บปวดแบบรวดร้าวมากอ่ะ โห เอาสุดเลยเหรอ เอาขนาดนี้เลยดิ กะไม่ให้เหลือกันเลยดิ กะฆ่ากันให้ตายตรงนี้เลย เก้าร้อยเมล็ดครับ โอ้โห น่าจะได้ต่อครับแบบนี้ ทรงนี้ <laughs> เอาสุดครับ ตู้นี้ พระเจ้าครับ ตู้ของ King of Game มันก็แบบนี้สินะ มันเอาสุดเลยอะ โอ้ไม่ปาณีครับ ไม่มีความปาณีให้กับใครทั้งสิ้น อือพันเก้านะ ผมมีพันเก้ามาเล่นนะครับ ดูนะว่าวันนี้กูจะรอดไหม <laughs> เออ โอ้โห เอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวก็นะออกไปเช็คก่อนนะปะ โอ้โห ดูดีเพื่อน หกสิบแล้วอะ มัน มันจะแลกมันต้องได้เท่าไหร่ ห้าร้อยนะครับ เมื่อกี้ผมไปดูมาแล้ว โอ้ย สงสัยจะไม่พอวะ เฮ้ย มันต้องออกเพราะว่าอีกพันเม็ด มึงต้องมาแล้วนะโกจิต้า เกินไปแล้วนะครับ ใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย โอ้โห ห้าร้อยหกร้อยไม่ออกนี่นี่ดูนี่เป็นพันแล้วนี่ <laughs> จะครบพันแล้ว ไม่เห็นแม้แต่ร่างสถิตเพื่อน <laughs> กูไม่เห็นแม้แต่แม้แต่เงาเลยนะครับไม่ออกสักทีด้วยตายเถิดเออนี่กูไม่เห็นแม้แต่เงาเลยนะครับได้ไหมมาดูกันยังไงได้เลยไหมโอ้โหเอ้ยเอาเออ LR นี่ว่ากูตกใจมันก็ยังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการอยู่ดีครับมันยังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการอ่ะเออคือตอนนี้บอกว่ามันเฉี่ยวไปเฉี่ยวมากันเพื่อนคือมันเฉี่ยวซ้ายเฉี่ยวขวาหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้เหลือหนึ่งเหลือไอ้ไอ้ไอ้ number หนึ่งกับ number สองเนี่ยนี่กูหน้าตู้ครบแล้วนะมึงยังไม่ออกมาให้กูหรอกโกจิต้ามึงเอาสุดเลยดิเห็นใจกันบ้างไหมเนี่ยโอ้โหโกคูบินคนเดียวครับเหงาเลยครับโกคูเหงาไหมลูกเออเหงาไหมโกคูไม่พาเพื่อนมาเลยเหรอเออเอาแปลงลิงเลยเหรออืมมาคนเดียวแบบนี้แปลกๆไหมนี่ไงมากับเด็กน้อยสองคนมาเลยอย่างนี้ต้องมาเลยว่าโกคูพาโกจิต้ามาหน่อยเร็วดิพอแล้วโอ้พาโกหังมาอีกแล้วโกหังกูจะดาวรุ่งอยู่แล้วเนี่ยโอ้ไม่ออกยากจริงว่ะสงสัยผมแม่งการันตีปะกูโดนการันตีปะนี่เฮ้ย LR อีกไหมนะเหมือนจะ LR อีกนะครับไม่ใช่ครับว่ากูโดนแล้ว <laughs> กูโดนแล้วโดนแล้วแถวบ้านเรียกโดนแล้วเออไม่พอพอการันตีวะจำไม่ได้นะว่าตอนเนี้ยตัวเองพอการันตีหรือเปล่านะครับไม่ไม่พอก็คงต้องหมดกิจกรรมอ่ะน่าจะได้การันตีพอดีกูชีวิตไม่ว่าบัดซบเหลือเกินเพื่อน <laughs> เออทำไมชีวิตผมแม่งบัดซบขนาดนี้วะโอ้โหมันเกินไปลุงบันมึงโหดเกินไปแล้วมึงโหดไปแล้วการตีมันตีฟรีมาลุ้นเบจิต้าฟิวชั่นเออนิ่งไปเลยนิ่งไปเลยละกันโอ้โหไม่มีกระจงกระจกแตกด้วยโอ้โหโกจิต้าอยู่ไหนเพื่อนโกคือมันไม่มีวิแววแล้วว่ามันจะได้อ่ะคือมีแต่ลิงกังทั้งนั้นเลยครับไปครับโอ้ไปแล้วร้อยห้าสิบกูไปแล้วไปแล้ว <laughs> เพชรเริ่มแบบล่อยหล่อไปเลยแหละผมหมดตูดว่ะกูจริงๆโกจิต้าแม่งเล่นกูสุดว่ะรอบเนี้ยไปครับคนลองใส่ตำนานแกนี่กูตำนานอีกแล้วปะเนี่ย นี่ผมแม่งจะตำนานอีกแล้วป่ะ จากครั้งที่แล้วเท่าไหร่ว่าพันหกร้อยเมล็ดไม่ได้ ยู ไอ รอบนี้ก็น่าจะสร้างสถิติใหม่ครับ <laughs> เออ รอบนี้ไม่ได้สร้างสถิติใหม่ มาดูครับว่าจะทำโอ้โหทำลายสถิติเดิมหรือเปล่าครับ สถิติของเขาครับ จะยังจะถูกทำลายหรือไม่ มาดูกันคลิปนี้ มาไหม มาสักทีเถิด ยังไง อาเกือว่าสถิติใหม่เกิดแล้ว <laughs> สัมผัสได้ลางๆครับ สถิติใหม่ ผมว่าแม่งมาแน่เลยเพื่อน เอาแล้วมีแล้ว มีแววแล้ว มีแววแล้ว เออ มีแววแล้ว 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 โกคูเหม่อจัดเลย หน้าตาคือ หน้าตาโกคูเด็กปะเก็ตคือเหมือนผมตอนนี้เลยคือเหม่อแบบ เอออะไรเนอะ เออ คือแบบ เฮ้อ อะไรเนอะ กาชาเหรอ เออ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว โกจิต้าหายว่ะ เฮ้ย ลุงบันแม่งใส่โกจิต้าเข้ามาในเกมนี้ป่ะเพื่อน ดูดิ เออ ไอ้จีจี้แต่ไอ้เนี่ย <laughs> ตอนนั้นผมบอกเป็นปังเดียวจีจี้เดี๋ยวโถปังอะไรล่ะ เด็กขนาดนี้จีจี้จะชัด เฮ้ย โกจิต้ามึงอยู่ในเกมจริงปะเนี่ย เฮ้ย ท่านวิว ท่านวิทย์ ออกมาผมหน่อย ผมไม่ไหวแล้ว เซนโอ ท่านเซนโอช่วยผมด้วย ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> ท่านเซนโอช่วยผมหน่อย ลองคาเมฮาเมฮาช่วยกูไหมเนี่ย ผมไม่ไหวแล้วครับท่านเซนโอ ผม ผมจะตายแล้วตอนนี้ มันนิ่งเกินไปอะ ท่านเซนโอช่วยผมด้วย ผม ผมเม่อแล้วนี่ เม่อแบบเม่อแล้วอะ ไม่ไหวแล้ว จริงๆนะ อาการนี่คือไม่ไหวแล้ว อากือ อีกตัวหนึ่งกูลุ้งแล้วไปกันต่อเลยละกัน เอากูลุ้งเลย โอ้ท่านเซนโอ แม่งเอ้ย โอ้ขอสักทีเถอะกูขอร้องโอ้ยแม่งเอ้ยเอาอีกแล้วมาแอนิเมชันเยอะนะครับแต่ไม่เคยได้เลย ขอร้องเลยหยุดความบ้าคลั่งไว้ตรงนี้ ได้ไหม ได้ไหมขอร้อง โอ้ จบแล้วเพื่อน โอ้ เอ้ยกว่าจะจบได้ กว่าจะจบได้ครับ สูญเสียไปเท่าไหร่แล้วครับ โอ้โห กว่าจะจบได้นะ คือมึงผมแม่งจะตายเอาเมื่อกี้ โอ้โห กว่าจะจบได้นะครับแถมถังมาอีกตัวหนึ่ง โอ้ย โอ้พอดีเลยครบลูปพอดีเลยโอ้ย คือต้องบอกว่า แม่งแม่งเกิดโอ้โห คือแบบ รอบนี้เสียหายเยอะครับ จากพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าเมล็ด นะครับผมเหลือเพียงแค่เจ็ดร้อยสี่สิบห้าผมเสียไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเมล็ด <sighs> คือแบบโอ้ผมขอเปิดแค่นี้ก่อนนะ นะ โอเมก้า โอ้ยขอขอขอจบคลิปเท่านี้ก่อนโอเมก้าค่อยว่ากันอีกทีได้ไหมคือมันไม่ไหวเนี่ยคือมันโอ้ ปวดหัวเลยเพื่อน ปวดหัวจี๊ดเลยอะ โอ้ย เล่นเกินหนักเกินรอบนี้ กว่าจะได้นะครับโอ้โอเคครับไปว่า ประมาณนี้ก่อนแล้วกันคือผมไม่ไหวแล้ว <laughs> ปวดหัวเลยตัวร้อนมือของจริงนะครับพันสองร้อยเมล็ดนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนี่ไงผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยให้ผมแบบช้ำไปเลยว่าเพื่อนๆเปิดได้กี่เมล็ดเออผมแม่งโดนพันสองร้อยเมล็ดกูจะบ้า ในไงผมมาจัดให้ผมหน่อยเออคอมเมนต์หน่อยนะครับจะได้รู้ว่าเรายังมีเพื่อนที่ร่วมชะตากรรมเดียวกันนะครับผมประมาณนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม